ถึงงานแล้วครับล่าสุด ฮอดงาน9:30ครับพี่น้องครับ ออกจากมหาชนะชัย9โมงฮอดงาน นี่ล่าสุด9:30ครับ เรายังอยู่ที่ยโสธรเช่นเดิมนะครับวันนี้เราอยู่ที่ คำเขื่อนแก้วครับผม มาฮอดสดๆเลยพี่น้องแต่ว่า หม้องนอนอยู่ไสก่อน <laughs> ล่าสุดบ่มีหม้องนอนพี่น้องครับ เป็นแบบ แปลนไปเลยแหม เป็นแบบแปลนแบบเรียบไปเลย คันสิว่าเถียงนาก็พู้น พี่น้องเห็นบ่ครับพู้นเถียงนา โดดเด่นอยู่พู้น สิไปจั่งใดก่อน หอบพี่น้องหอบ หอบแล้วหอบอีกหาแล้วหาอีกหม้องนอน แต่ว่ามันมีโรงแรม มีรีสอร์ทสองหม้องครับ แต่เราก็ต้องประหยัดเงินเข้าอีก เพราะใกล้จะลงกรุงเทพแล้ว เบิ่งพี่น้อง หม้องนอนก็บ่มีครับ เทิงรถบัสนี่บ่ได้เลย รถผู้หญิงมาแล้วครับ เราสิไปนอนไส หน้าตาแบบเบิดความหวังแรง ต้นไม้ก็มีต้นเดียวโคโลเคเลอยู่นี่ แต่ว่าฉันมีโอ ฉันเอาลงมาอยู่ งั้นก็จะต้อง ผูกเปลนอนแล้วครับ โอ๊ยเนาะ เทิงร้อน วันนี้มีเซเว่นด้วยครับ มีปตท. อยู่ข้างๆครับ มีมันอยู่ห้องน้ำก็บ่มี ตายแล้ว ใครอยากเลี้ยงอเมซอนสามารถ เลี้ยงได้นะครับ ใครอยาก เปย์อเมซอนก็เปย์เลยครับ เพราะว่าวันนี้ เราอยู่ใกล้อเมซอน โอ้ยเทิงไงพี่น้องครับ <laughs> เกือบจมดินละ โอ้ย ตอนนี้เรากำลัง เอาตัวรอดนะครับ เพื่อเราต้องหาที่ หลับนอนกัน โอ้ย จะเป็นแนวนี้ ดินขึ้นเลิกดีแท้ฮึ มีแต่ว่าน้ำมาสีดใส่ดีแท้ ประทับใจตรงที่มีอเมซอนอยู่ใกล้ๆนี่แหละ นอนใส่ก่อน โอ้ยเนาะ ขออภัยในความกล้องสั่นนะครับ เบิ่งครูต่อยพี่น้องยังหาหม้องนอน ลงรถมาก็หาหม้องนอนโลด เราจะนอนไสบัดทีนี้
บ่มีหม้อง
แปลนเบิดเลย พู้น ผู้หนึ่ง
โอ้ย ไปสุด
เถียงนาก็อยู่พู้น
ไป
300 เมตรพู้น
ไปเทิดพระเกียรติไป
ตายตาย แล้วก็สิเดินออกมาอีกนะครับ ก็สิย่างออกมาซื้อน้ำอีก คันบ่มีน้ำนอนก็บ่ได้พี่น้อง คันร้อนร้อนจั่งซี้ เบิ่ง เป็นตาเอาน้ำมาสีดดีให้เอา <laughs> ฉีดแบบเด็กจิก โอ้ยโอ้ย
ตีนเดี๋ยวนี้
ก็เลยสิเอามัน ไปเก็บตีนผู้ใดมันได้มาอีก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่คือ ชีวิตเราหลังจากลงรถมาตอนเช้าครับ
อันนี้ก็ใกล้ๆนี่เนี่ยนะ
บ๊ายบายเราเจอกันครับ
บ้านอันนี้นะ
คืนนี้ที่คำเขื่อนแก้วนะครับ
อันนี้ครับ